สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับผม ในช่อง YouTube นะครับผมเป็นช่องนะครับเซลโยนะครับรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้นะครับเซลโยนะครับผมจะมาแนะนำ Toyota นะครับ Avanza นะครับ หนึ่งจุด ห้า S เกียร์ manual นะครับคันนี้นะครับ อ่าเป็นรถสไตล์รถครอบครัว ผ่อนเบาๆ สบายๆเลยนะครับ ค่างวด สี่ถึงห้าพัน บาทอ่า สี่พัน ไปปลายๆถึง ห้าพัน กลางๆนะครับผม เป็น TOYOTA AVANZA สีขาวนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ที่ว่าผ่อนเบามากนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้นะครับ เกียร์ manual นะครับ หนึ่งจุด ห้า S ทรงสวยมากนะครับ คันนี้นะครับผมด้านหน้าเดิมเลยนะครับผม เป็นรถครอบครัวที่ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน นะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ในช่อง YouTube ของเซลโยนะครับผม ระหว่างนี้นะครับ กดฝากกดติดตามนะครับผมเซลโยหน่อยนะครับผมเป็นช่องใหม่ของเซลโยฝากติดตามด้วยนะครับ เรามีรถให้ท่านดูเลยหลายๆคันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าครับ ด้านในมีอะไรบ้าง นี่ครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งครับผมนี่อันนี้ด้านหลังนะครับ กว้างขวางมาก นี่อันนี้ผู้โดยสารด้านอ่าระหว่างกลางนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็เป็นนี่เลย สวยงามมากครับผมคอนโซลหน้า พวงมาลัยนะครับร่องรอยการใช้งานน้อยนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ เรา Toyota Avanza หนึ่งจุด ห้า E นะครับคันนี้นะครับผม นี่ เกียร์ manual นะครับ ผ่อนเบาๆเลย ผ่อนสบายๆเลยครับผม เดือนละประมาณ ห้าพัน บาท เป็นรถครอบครัวนะครับคันนี้ล้อเดิมยางเดิมนะครับผมสวยงามมาก เราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัฒน์นะครับหนองจอกนะครับผม คูขวานะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาชมรถติดต่อเซลโยได้เลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับผม เป็นรถครอบครัวนะครับ ผ่อนประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็นคันนี้ คลิปหน้าเป็นคันไหน เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ